สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามารีวิวกันตรงนี้เลยนะครับกลางแจ้งกันนิดหนึ่งนะฮะสภาพรถทั้ง3คันวันนี้นะครับสวยจัดจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะคันนี้นะฮะวิ่งมาแค่ 3,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชมครับคันนี้เนี่ยจอดเก็บนานมากๆนะครับผมเป็นรถสายจอดนะครับคุณดูนี่ได้ครับโซ่สเตอร์เขาใสเลยนะครับผมนี่เห็นไหม ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้เนี่ยมีเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกใหม่เพราะว่ามันจอดนานนะครับหน้าจออะไรพวกนี้ใสเลยนะฮะแต่ว่านี่นะครับผมจอดนานเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับไฟ engine ขึ้นนิดนึงเดี๋ยวไปลบให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสตาร์ทให้ดูคันแรกเลยสดขนาดไหนนะฮะมาดูกันนะครับ นี่ฮะทีเดียวติดครับไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะสภาพสวยมากๆครับคุณผู้ชมพวกแบบท่อยางอะไรพวกนี้ นี่ฮะเดิมโรงงานมาเลยนะครับผมสวยใสมากๆมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะนี่ครับผม ไม่มีคดงอตอกดุ้งหรือทำสีใดๆทั้งสิ้นกิ๊บล็อกทุกอย่างเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมโอ้โหฟันขาวไม่มีเดี๋ยวมาดูกัน ควันขาวไม่มีนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบทั้งหน้าและหลังนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ ปึ๊บหน้าหลังติดครบหมดไฟท้ายไฟเบรกมาเต็มนะครับผมอ่ะขออนุญาตดับเครื่องด้วย switch off run คุณดูเนี่ยฮะพวกตัวหนังสือยังคมอยู่เลยนะครับผมประกับแฮนด์อะไรพวกนี้ใสใหม่ คือเขาจอดใต้ร่มนะครับแล้วชุดสีเนี่ยเงาสะท้อนกับท้องฟ้าเป็นกระจกเลยนะคุณผู้ชมเบาะเดิมโรงงานนะฮะค่อนข้างหนานุ่มไม่มีคนซ้อนแน่นอนนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็มีเล่มพร้อมชุดโอนครบทั้ง3คันนี้ปี 2019 นะครับแต่ว่าจด 63 จด 64 ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็จด 64 ก็เท่ากับปี 2020 เนาะ21 นะฮะประมาณนี้ก็ทั้ง3คันนี้ก็เท่ากับจดปี 2020 21 ทั้ง3คันเลยนะครับโดยประมาณนะฮะมาก็คันนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ 90-95% นะครับ แคร้งเครื่องสวยใสท่อเดิมโรงงานเห็นไหมครับผมจานดิสแน่นปักเลยนะฮะซีลโช้คอะไรไม่มีรั่วซึมตรวจเช็คมาให้หมด 20 จุดแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูที่คันกลางกันบ้างคันนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ touring นะครับผมแต่ง touring พร้อมออกทริปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระจกทรง Rizoma นะครับผมมี balance แฮนด์มาให้แล้วด้วยนะครับของ Motowolf นะสภาพถือว่าสวยใช้ได้สวยดีเลยนะครับนะแล้วก็วิ่งมา 10,000 โลนะครับผม วิ่งมา 10,000 จะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถลูกค้าเก่าผมเองเพราะฉะนั้นผมรู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะฮะเครื่องดีแค่ไหนนะครับผมแต่ว่านี่นะครับเขาไม่ได้ลอกตรงนี้ออกต้องไปให้ร้าน car care หรือประดับยนต์เนี่ยขัดปั่นออกนิดหนึ่งนะครับผม ฟิล์มกันรอยเดิมโรงงานนะครับผม 11,000 โลเท่านั้นนะครับผมถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่มีอะไรนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับของแต่งไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y ที่เป็นงานสแตนเลสนะครับกาดหม้อน้ำนะฮะเอาไว้กันหินดีดเวลาขี่ออกทริปนะครับดิสเบรกนะเตอเลยคุณผู้ชมเห็นไหมครับวิ่งมาแค่ 10,000 โลแล้วก็เอาไว้ออกทริปเท่านั้นด้วยนะครับผมพอออกทริปเนี่ย เลขกิโลขึ้นแต่ว่ารอบเนี่ยค่อนข้างจะเสถียรเลยทีเดียวนะครับมีกล่องหลังเนี่ยซื้อกงซื้อแกงสบายคันนี้นะครับผมนี่ให้ทะเบียนเลขสวยมาด้วยนะครับผม5999ใครอยู่กรุงเทพเนี่ยจับจองได้เลยได้เลขนี้โดยไม่ต้องไปจองเพิ่มอีกให้เสียเงินเสียทองอีกหลายตังค์เลยนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าคันนี้นะครับผมได้ทะเบียนสวยแต่งทัวริงนะครับผมสภาพดีทีเดียวนะฮะมาอีกคันนึงเดี๋ยวคันนี้ให้ดูเครื่องก่อนกับระบบไฟนะครับ ว่าระบบเครื่องระบบไฟเป็นยังไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูปุ๊บนี่ฮะเครื่องเย็นๆสตาร์ทกัน นี่ทีเดียวติดเช่นเดียวกันนะครับมาดูควันขาวมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับคุณผู้ชมโอ้โห สภาพดีทีเดียวนะครับระบบไฟกันปุ๊บ นี่ครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดครบมาดูด้านหลังกันบ้างนะ ไฟท้ายไฟเบรกนี่ครบถ้วน นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ปึ๊บเห็นไหมครับติดครบหมดนะฮะ ขออนุญาตดับเครื่องครับผม มาดูกันที่คันสุดท้ายนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นสีดำดุเลยนะฮะคันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเดิมโรงงานทั้งหมดราคาเร้าใจแน่นอนนะครับแล้วยิ่งเป็นสีดำนะเอาไปแต่งได้เยอะหลากหลายสไตล์เลยบางคนก็บอกว่าแค่เดิมๆมันก็สวยมันก็หล่ออยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะบางคนก็บอกว่า จัดแต่งหน้าทาปากมันนิดนึงมันก็จะสวยแล้วนะครับตัวถังนะครับผมข้างในเป็นโลหะข้างนอกเป็นพลาสติกนะครับแต่สภาพสวยเห็นไหมครับไม่ซีดไม่ทำสีนะครับผมนี่อันนี้ไม่ซีดไม่ทำสีเลยนะครับวิ่งมาไม่เยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับวิ่งมาแค่ 10,000 กว่าโลนะครับผม10,000 กว่าโลนะครับถือว่าวิ่งมาไม่เยอะดิสเบรกอะไรยังเหลือเยอะอยู่นะครับผมดอกยางยังใช้ได้นะฮะ สภาพแคร้งเป็นไงฮะนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการทำสีแคร้งนะครับผม กันร้อนอะไรพวกนี้ใช้ได้สวยเดิมโรงงานก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวคันนี้เรามาดูเครื่องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะสดจะใหม่เหมือนเพื่อนๆเขาไหมนะฮะมาดูกันเลย นี่จับถ้อยเสียนะครับผม เครื่องเย็นๆเจี๊ยบๆทีเดียวติดครับนิ่มๆเห็นไหมฮะโอ้โห ควันขาวไม่มีนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบหมดไฟท้ายไฟเบรกติดครบ ระบบไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับเลี้ยวขวาติดเลี้ยวซ้ายมาโอ้โหรอบจะเต็มนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะฮะXSR เนี่ยทำไมมันถึงคนนิยมกันนะครับระดับแรกเลยคือหน้าตาเขาเนี่ยคลาสสิกนะครับผมพอคลาสสิกแล้วเนี่ยมันอยู่ได้นานนะฮะมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่ออะไรประมาณนี้แต่นะครับผมยังได้เทคโนโลยีอย่างไฟหน้า LED เวลากลางคืนเนี่ยมันสว่างจริงๆนะมันชัดเจนนะครับผมมันเห็นอะไรแล้วมันรู้สึกปลอดภัยนะครับหน้าจอยังคงความทันสมัยได้ไมค์ดิจิตอลมาและบอกของทุกอย่างครบเช่นไฟบอกเกียร์มีให้ในหลายๆรุ่นไม่มีนะฮะ ความเร็วกิโลและก็สามารถเลื่อนไปกดดูเวลาได้บอกรอบได้บอกจำนวนน้ำมันได้นะครับผมเป็นหัวฉีด 155 ซีซีแล้วอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยน่าทึ่งมากนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยได้ระดับ50 โลลิตรกันเลยทีเดียวโอ้โหมันไปเบียดกับแกรนฟิลาโน่กันเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยนะครับสุดยอดเลยนะได้โช้คหน้า upside down โช้คหลัง ขนาดใหญ่เป็น monoshock วางบน swing arm เพราะฉะนั้นมันจะนุ่มมันจะนวลแน่นอนนะครับแล้วคุณต้องหาให้ได้แบบนี้ครับนี่ฮะแข้งเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับผม แบบความสะอาดความเอี่ยมคือการรักษารถมันค่อนข้างดีนะครับผมนะคนดูแลรถมันก็จะอย่างนี้เนาะฮะ นี่ครับผมเห็นไหม mark เดิมในหัวน็อตเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับผมโหอันนี้ยิ่งไม่ต้องแล้วใหญ่เลยนะฮะสวยแน่นอนนะครับผมแคร้งสะอาดตานะครับผมมา คุณสมบัติถัดมานะครับผมรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอนะครับเอาไปขี่ออกทริปก็สนุกเอาไปขี่จิบกาแฟก็ถ่ายรูปสวยนะครับผมทรงแบบนี้มันฮิตมา 20-30 ปีแล้วและมันจะฮิตต่อไปอีกนานแน่นอนมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ3คันนี้นะครับผมราคาพิเศษแน่นอนนะครับผมนะมาเริ่มกันเลยมี2ราคาครับคุณผู้ชมครับตัว 3,000 โลนะครับผมกับตัวที่แต่งทัวริงจะเต็มแบบนี้นะครับผม2คันนี้เปิดราคาที่ 56,900 บาทโคตรคุ้มนะฮะใครที่อยากได้แบบรถวิ่งน้อยๆนะครับก็จัดตัว 3,000 โลไปได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะไปทัวริงไม่อยากแต่งเยอะนะครับผมแล้วก็วิ่งน้อยอยู่ด้วยตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็ 56,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดนะครับส่วนคันนี้เดิมๆนะครับผมราคาจะอยู่แค่ 54,900 บาทเท่านั้นแต่ได้สีดำดุนะครับผมใครที่จะเป็นสายเอาไป custom เอาไปทำสวยๆแต่งเพิ่มใส่โม่งอะไรพวกนี้นะครับสีดำมันจะขึ้นได้ง่ายนะฮะโอเคนะครับผมก็3คันนี้นะครับผม 56,900 กับ 54,900 บาทช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยหาของกันยากจริงๆนะครับแล้วในกลุ่มเนี่ยไป 60,000 กว่าไปอะไรไม่รู้ละแต่อันนี้ผมได้ล็อตเก่ามาได้ราคาแบบแนะนำเลยนะครับว่าสอยก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวถึงฤดูหนาวฤดูออกทริปเนี่ยคุณเดือนไม่มีรถกันนะครับผมประหยัดน้ำมันดูแลง่ายขี่สนุกมันจะต้องคิดอะไรมากมายอีกถูกไหมครับผมจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 นะครับผมให้คะแนนนะฮะคันนี้ 90-95% คันนี้เช่นเดียวกัน 90-95% นะครับผมคันนี้ 90% นะครับผมก็ใครที่ชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมจับจองได้เลยให้เร็วให้ไวบางที5นาที10นาทีติดจองกันเรียบร้อยหมดเกลี้ยงแล้วก็มีล็อตที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลง XSR 3คันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะลูกค้าก็บอกว่าพี่ราคามันขึ้นกันหมดแล้วนะฮะผมหาของไม่ค่อยมีและมันเป็นคลาสเดียวใน150 cc ที่อะไรเบิกง่ายอะไรไม่แพงนะครับผมแล้วก็เรียกว่าขี่แล้วสบายใจนะฮะมีศูนย์ Yamaha ทั่วประเทศไทยเลยนะครับรองรับนะให้เร็วให้ไวเลยนะครับผมคลาสนี้คลาสเดียวเลยนะครับผม155 cc มีวาล์วแปรผัน VVA ด้วยนะฮะโทรมาได้ที่ 064 6363 635 สำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมเราให้ราคาสูงบางทีห่างกัน 5,000 10,000 ก็มีนะครับผมรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและคุณอย่าลืมเรื่องสำคัญคือเรื่องเอกสารเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับให้ขีดคร่อมกันเลยคุณอย่าไปขายนะฮะถ้าเกิดว่าโอ้โหบัตรประชาชนเอาไปแบบเปล่าๆไม่มีการเซ็นไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นอันตรายนะครับผมเอกสารราชการของเราจะปล่อยไปแบบนั้นไม่ได้นะครับผมนี่ข้อแรกนะฮะข้อที่2คือ คุณจะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรเลย เพราะว่าเราไปถึงเราดูรถเสร็จเนี่ยเราโอนเงินทันทีนะครับย้ำว่าโอนเงินทันทีนะครับผมเงินเข้าบัญชีคุณเช็คก่อนเลยนะครับไม่มีการเร่งรัดลูกค้าใดๆทั้งสิ้น เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่อยปล่อยรถสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะครับผมนะเป็นไงฮะขนาดจะซื้อหรือจะขายเนี่ยคุณก็ยังอุ่นใจกับ Wolfper Bike ได้เลยเห็นไหมครับพูดแล้วก็มีเอฟเฟกต์แสงอาทิตย์มาด้วยเห็นไหมครับเจิดจ้าเลยนะฮะใครที่จะจอง 3 คันนี้ให้เร็วให้ไวเลยนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ